เยี่ยมจริงจริงเยี่ยมจริงจริง เยี่ยมจริงจริง
พี่ภู พลอยว่าพวกเขาดูแปลกๆป่ะคะ
พี่ว่าคงพยายามทำตัวเป็นคนดีเพื่อให้เราตายใจอ่ะ
แต่ก็ ดูไม่น่าอันตรายมั้งคะ
อย่าเพิ่งวางใจไป ดูตรงนั้นสิ
เฮ้ย เฮ้ย เออ เฮ้ย พวกมึงจะทำอะไรกูเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยปล่อยเฮ้ยปล่อยกูปล่อยกู เฮ้ยปล่อยกู ปล่อยกู
เชิญตรวจกระเป๋านะจ๊ะ
ครับ พลอยปะ ขอบคุณครับ
สองคนนั้นหยุดก่อนสิจ๊ะ
ครับ
ที่พุงนั่นซ่อนอะไรไว้เหรอจ๊ะ
ไม่ซ่อนอะไรหรอกครับ ช่วงนี้ผมกินเยอะก็เลยอ้วนลงพุงฮะเนาะใช่ไหม
ขอดูพุงหน่อยนะจ๊ะ ขอดูพุงหน่อยนะจ๊ะ
ขอดูพุงหน่อยนะจ๊ะ ขอดูพุงหน่อยนะจ๊ะ ขอดูพุงหน่อยนะจ๊ะ ขอดูพุงหน่อยนะจ๊ะ
ขอดูพุงหน่อยนะจ๊ะ ขอดูพุงหน่อยนะจ๊ะ
<laughs>
พี่โบ ตกลงไอ้ลัทธินี้มัน อันตรายหรือว่าติงตองกันแน่อะ
พี่ว่าก็ทั้งคู่แหละ ไปต่อพลอย
เชี่ย พี่โบ นี่ ในห้องอ่ะมีไมค์แล้วกล้องแอบถ่ายซ่อนอยู่เพื่อจับตาดูคนที่เข้ามาตามที่พี่ภูสงสัยจริงๆด้วยค่ะ
อ่ะนี่พลอย การรักษาความปลอดภัยของมันน่ะแน่นหนาเหมือนที่พวกเราคาดการไว้จริงๆ การที่เราจะเปิดโปงพวกมันได้ คงยากกว่าที่คิด พอจำแผนของพวกเราได้ปะ งั้นเริ่มกันเลย
พลอยกับพี่ภูแยกกันทำภารกิจ โดยทำตัวให้กลมกลืนกับพวกนั้นค่ะ
และนี่คือหนึ่งในวิธีฝึกสมาธิของครอบครัวเราจ้ะ
ซึ่งแผนของเราก็คือ ช่วยกันรวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับลัทธินี้มาให้ได้มากที่สุด รวมทั้งช่วยตามหาเหยื่อที่ถูกจับตัวมาด้วยค่ะ
เยี่ยมจริงๆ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 
ตอนแรกพลอยคิดว่าคงจะได้กลับบ้านมือเปล่าแน่ๆ แต่ก็นึกขึ้นได้ว่า คืนนี้เป็นคืนที่พระจันทร์จะเต็มดวง และลัทธินี้ก็กำลังจะมีอีเวนต์ใหญ่เกิดขึ้น
วันนี้เป็นวันดีของพวกเรา ขอให้พระดอนทุกท่าน เตรียมกายเตรียมใจให้พร้อม เตรียมรับแต่สิ่งดีๆกลับไปกันนะจ๊ะ
ไม่ทราบว่าภราดรจะไปไหนหรอจ๊ะ
เอ่อ ปวดท้องค่ะ สงสัยจะกินเยอะไปหน่อย ถ้าขอไปเข้าห้องน้ำได้
ได้อยู่แล้วสิจ๊ะ
โอเคค่ะ
แต่ให้ภราดรคนนี้ ไปด้วยนะจ๊ะ
เออ ไม่ต้องอยู่เป็นเพื่อนก็ได้นะคะ รู้สึกไม่ค่อยเป็นตัวเองเท่าไหร่เลยค่ะ
พาราดอนไม่ต้องเกรงใจหรอกจ้ะ เราคนกันเองทั้งนั้น และนี่ก็คือธรรมชาติของมนุษย์ ไม่จำเป็นต้องฝืนหรอกจ้ะ
ใกล้เสร็จยังครับ
นี่ห้องน้ำหญิงนะคะ คุณเข้าผิดแล้วค่ะ
ไม่ผิดหรอกครับ ที่ผมมาที่เนี่ย ก็เพราะว่าผมเป็นห่วงคุณ พอดีผมเห็นว่าคุณอยู่ในห้องน้ำมานานแล้ว
ไม่ต้องห่วงฉันค่ะ ฉัน ยังทำธุระอยู่ค่ะ
งั้นเหรอครับ ไม่ใช่ว่าคุณกำลังคิดจะทำอะไรอยู่ ใช่ไหม เงียบทำไมล่ะครับ ตอบผมสิครับ ที่คุณเงียบแบบเนี้ย แสดงว่าคุณ
คุณจะออกไปได้ยังคะฉันอายค่ะ
และแล้วก็ถึงเวลาเลิกงามยามดีแล้ว พลาดอนทุกท่าน กำลังจะได้พบกับผู้ให้กำเนิดครอบครัวจันทรุสติแห่งนี้แล้ว โปรดส่งเสียงเรียกชื่อท่านอย่างพร้อมเพรียงกัน
พ่อดีใจเหลือเกิน ที่ได้มาพบกับลูกๆทุกคนในค่ำคืนนี้ ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ตั้งใจทำให้พ่อ พ่อขออวยพรให้ทุกคนพบแต่ความสุขความสมหวัง ขออำนาจแห่งจันทรา จงช่วยปกปักรักษาลูกทุกคนให้รอดปลอดภัยเถิด พ่อไม่คิดเลยว่า ในวันดีๆแบบนี้ จะมีเรื่องเกิดขึ้น
คุณ ทำไมเงียบไปเลยอ่ะ
พ่อสัมผัสได้ ถึงพลังงาน พลังงานชั่วร้าย ที่เป็นปฏิปักษ์ต่อครอบครัวของเรา
นี่คุณ ยังมีชีวิตอยู่ไหมเนี่ย
ลูกคิดว่าพ่อไม่รู้เหรอ ว่าลูกกำลังคิดอะไรอยู่ ตัวของลูกนั้นแปดเปื้อน เกินเยียวยาแล้ว